การเดินทางจากไทยไปกัมพูชาทางบกนั้นไปได้หลายทางค่ะ แต่เป็นที่นิยมสำหรับนักเดินทางมากที่สุด คือด่านพรมแดนบ้านคลองลึก อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว อยู่ติดกับปอยเปตค่ะ เพราะมีรถประจำทางรับส่งไปถึงพนมเปญและเสียมเรียบ มีรถไฟธรรมดาจากหัวลำโพงไปกลับ ถึงคลองลึกวันละ4 เที่ยว
We're on Tour with Treasures. Welcome back to our Thailand series and thank you for clicking on the video.
As you can see, we are on a train.
เบนกับรีแอนเป็นสามีภรรยามาจากสหราชอาณาจักรค่ะ ทั้งสองได้ตัดสินใจขายธุรกิจ ขายบ้านและสินทรัพย์ทุกอย่าง ออกเดินทางท่องโลกแบบเต็มเวลา ช่อง YouTube ของพวกเขาคือ On Tour with Teacher ค่ะ ได้เดินทางจากไทยไปกัมพูชาโดยทางรถไฟ แล้วข้ามพรมแดนไปยังเมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ทั้งสองชื่นชอบการเดินทางโดยรถไฟ หวังว่าจะทำให้ใครๆหลายคนเลือกการเดินทางแบบพวกเขา แทนการเดินทางโดยเครื่องบิน รีแอนรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะ เพราะเคยทราบมาก่อนว่ามีการต้มตุ๋นหลอกลวงหลายๆรูปแบบที่กัมพูชา โดยเฉพาะจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีการข้ามพรมแดน ที่นักท่องเที่ยวได้เจอกับคนขับรถแท็กซี่ คนขับรถโดยสาร รวมถึงคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
Loads of scams here, so we'll see.
การเดินทางจากสถานีรถไฟหัวลำโพง ถึงสถานีรถไฟบ้านคลองลึก ใช้เวลา 5 ชั่วโมงค่ะ ค่าตั๋วเพียงคนละ 49 บาท เมื่อมาถึงสถานีรถไฟบ้านคลองลึก การข้ามพรมแดนของทั้งสองคนง่ายกว่าที่คาดไว้มาก การเข้าเมืองมีการเรียกเก็บเงินสินบน 3 ดอลลาร์ ทีแรกทั้งสองไม่ยอมจ่ายเงินนี้ เพราะทราบมาก่อนว่ามันคือการเรียกสินบน ไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนนี้ เมื่อไม่จ่ายเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชา พยายามรั้งตัวไว้ไม่ให้เข้าประเทศกัมพูชา ถามคำถามต่างๆมากมาย เพื่อให้เกิดความยุ่งยาก เสียเวลาเกินเหตุ จนทั้งสองยอมจ่ายเงินเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้
What happened is we were told, do not pay the bribe, don't pay the bribe.
But then we did get told it was more than that.
Yeah, but you've got to pay the bribe because they just won't let you.
They just stood there and stared at us.
Yeah, so we just thought, well, all right, we're not going to get let in.
$30 and 100 rupees, and we were like, what's 100 rupees from?
เป็นความไม่ประทับใจอย่างมากในการมากัมพูชาครั้งแรกตั้งแต่แรก ทั้งที่เตรียมใจมาแล้วว่าจะต้องเจอกลโกงเช่นนี้ เมื่อเข้าสู่ปอยเปตแล้วก็พบว่าที่นี่มีบ่อนพนันมากมาย เบนบอกว่าเมืองที่นี่เหมือนมินิเวกัสเล็กๆ เต็มไปด้วยบ่อนคาสิโน มีคาสิโนอยู่ทุกที่ ท่านผู้ชมคะ กัมพูชาเปิดเสรีเรื่องการตั้งคาสิโนถูกกฎหมายหลายแห่ง มีการห้ามเล่นการพนันในรัศมี 200 กิโลเมตรจากกรุงพนมเปญ ทำให้กิจการคาสิโนถูกผลักดันออกไปตามชายแดนของกัมพูชา คาสิโนแห่งแรกของปอยเปตเปิดบริการครั้งแรกในปี 2542 ห่างจากชายแดนไทยเพียง 100 เมตรเท่านั้นค่ะ คาสิโนสร้างรายได้จากการจัดเก็บภาษี แต่ก็ทำให้เกิดปัญหาสังคมที่รุนแรงในกัมพูชา เช่นการปล้น ชิงทรัพย์ การฆ่าตัวตายจากการเป็นหนี้พนัน การค้ามนุษย์และอาชญากรรมอื่นๆค่ะ ระหว่างที่รอรถบัสฟรี ทั้งสองถูกคนขับรถตุ๊กๆ รถแท็กซี่และรถมอเตอร์ไซค์มากันทุกทีมค่ะ กรูกันเข้ามาเพื่อให้ขึ้นรถ ดึงดูดให้ผู้คนแถวนั้นเข้ามาเสนอราคาค่ารถตลอดเวลา แต่รีแอนปฏิเสธบอกว่าจะใช้บริการรถบัสฟรี มีคนเข้ามาต้มตุ๋นหลายคน บอกว่าจะพาไปสถานที่บางแห่ง ซึ่งทั้งสองทราบมาก่อนว่า พวกนี้จะเก็บค่าโดยสารแพงกว่าปกติ และจะพาไปลงข้างทาง สถานที่ที่พวกเขาไม่รู้จัก และไม่ได้ต้องการไปค่ะ
My home Phnom Penh up to you.
I don't want to live.
ทั้งสองนั่งรอรถบัสฟรีเสียเวลานานมาก สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ตัดสินใจไม่ใช้บริการรถฟรี ระหว่างเดินไปตามถนนได้มีรถยนต์มาจอดเทียบ ถามว่าต้องการใช้บริการหรือไม่ และลงจากรถมาพยายามเกลี้ยกล่อมให้ใช้บริการกับรถของเขา รีแอนต้องปฏิเสธว่าเพื่อนกำลังขับรถมารับต่อมาตำรวจขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาได้ถามทั้งสองว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหม รีแอนตอบว่าพวกเราต้องการไปสถานีรถบัสฟรี ตำรวจบอกว่าสถานีรถบัสไม่เปิดตอนนี้ มันปิดไปตั้งแต่โควิดระบาด
Hey, for the bus, look for bus.
Like $5, how much it is?
Now no have.
There is bus.
รีแอนรู้สึกแย่มากค่ะ ขนาดตำรวจก็พยายามหลอกพวกเขา ซึ่งเธอไม่เคยเจออะไรที่แย่อย่างนี้มาก่อนในชีวิต
I don't care, I'm not getting ripped off. It's a joke.
จนต่อมาทั้งคู่ได้ใช้บริการรถตู้เดินทางไปเสียมเรียบร่วมกับผู้โดยสารกัมพูชาอีก 15 คนค่ะ นั่งอัดกันในรถใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมง นั่งเบียดกันจนขาชา เสียค่าโดยสาร 10 ดอลลาร์
Hardest thing is getting a tuk-tuk and trying to film.
ต่อมาทั้งสองได้ใช้บริการรถตุ๊กๆโดยผ่านแอปค่ะ ปรากฏว่าคนขับรถตุ๊กๆนำเงินค่าโดยสารไปโดยไม่ทอนเงิน ทั้งสองติดต่อบริษัทแอป ได้ตามคนขับรถนำเงินทอนมาคืน แต่ทั้งสองเกรงเรื่องความปลอดภัยจึงปฏิเสธไป และเรียกรถคันใหม่ ก็เกือบจะถูกขโมยของมีค่าและเงินที่ติดตัวมา ระหว่างที่รถตุ๊กๆชะลอความเร็วบนถนน โชคดีที่คว้ากระเป๋าไว้ได้ หลายครั้งแล้วที่ได้เจอการหลอกลวงในกัมพูชา ทำให้ทั้งสองรู้สึกผิดหวังและเบื่อมาก
Close.
Close.
And
<laughs>
normally we are the ones that get robbed. <laughs>
Yeah. Anyway, we're at the breakaway.
ต่อมาอีกวันหนึ่งทั้งสองได้ใช้บริการรถตุ๊กๆผ่านแอปอีกครั้งค่ะ มีคนขับรถตุ๊กๆคันหนึ่งมารับ ตกลงราคาที่2ดอลลาร์ เมื่อขึ้นรถแล้วจึงพบว่าไม่ใช่รถคันที่เรียกผ่านแอปค่ะ คนขับไม่รู้เส้นทาง หาสถานที่ที่จะไปไม่เจอ ต้องคอยจอดถามคนระหว่างทางตลอด ทำให้เสียเวลามาก ทั้งยังมาส่งผิดสถานที่ ที่โชคร้ายที่สุดคือ คนขับพยายามขอเงินค่าโดยสารเพิ่ม จากที่ตกลงกัน2ดอลลาร์ เพิ่มเป็น5ดอลลาร์ โดยขับรถตามมาเอาเงินเพิ่มที่โรงแรม โชคดีที่พนักงานของโรงแรมจัดการโชเฟอร์ได้ รีแอนบอกว่าเธอเบื่อกัมพูชามาก พร้อมจะออกจากกัมพูชาที่ชอบหลอกลวงเธอตลอดเวลา หลังชาวต่างชาติได้ชมคลิปนี้แล้วได้แสดงความคิดเห็นอย่างไรมาฟังกันค่ะ ความคิดเห็นแรกค่ะ เรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีในกัมพูชา2ปีก่อน เราถูกปล้นและได้แจ้งความกับตำรวจท้องที่ น่าเสียดายที่มีอุปสรรคด้านภาษา ทำให้เรารู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเรา เราเป็นนักท่องเที่ยวและไม่มีพยาน สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ไปไม่ค่อยสะอาดและพบการหลอกลวง โดยเฉพาะรถตุ๊กๆ พวกเขาคิดว่าเราเป็นตู้ ATM พยายามฉ้อโกงเรา ฉันรู้ดีว่าทุกประเทศมีทั้งคนดีและไม่ดี แต่ใน1สัปดาห์เราได้รับประสบการณ์แย่ๆเป็นส่วนใหญ่ จึงคิดว่าจะไม่เข้าไปเหยียบกัมพูชาอีก มันไม่ปลอดภัย และไม่มีการปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวอย่างดี เหมือนประเทศไทย มาเลเซียและสิงคโปร์ ซึ่งต้อนรับเราอย่างดี และเที่ยวอย่างสนุกมากกว่าจำนวนเงินที่เราถูกหลอกลวงไม่มาก แต่เราผิดหวังมาก ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยค่ะ ความจริงแล้วไทยต้องการพัฒนาร่วมมือกับกัมพูชา แต่กัมพูชากล่าวหาประเทศเพื่อนบ้าน เช่นไทย เวียดนามและลาว ว่าเอาวัฒนธรรมของตัวเองไป พวกเขาพยายามจะอ้างสิทธิ์ย้อนกลับไป เมื่อพันปีก่อนในสมัยโบราณว่าเป็นของพวกเขา ไทยได้ผลักดันอิทธิพลด้านวัฒนธรรมจนมีชื่อเสียง เช่นมวยไทย ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ กัมพูชาจะอ้างว่าเป็นของตน พวกเขาอ้างว่าสิ่งที่ไทยทำนั้นเป็นของพวกเขา มันเป็นปัญหา เพราะความรู้ที่ผิดเพี้ยนไปในระบบการศึกษาทำให้เกิดความขัดแย้งกัน ยากที่จะบรรลุความร่วมมือในระดับภูมิภาค ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ผมอาศัยในพนมเปญเป็นเวลา 6 ปีแล้ว และไม่เคยมีประสบการณ์ด้านลบเหมือนประสบการณ์ของคุณเลย ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นการหลอกลวงไปหมด กัมพูชาเป็นสถานที่น่าอยู่จริงๆนะ เบนและรีแอนได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ค่ะว่า เราเห็นทั้งด้านดีและไม่ดี แต่จากประสบการณ์ของเราในการเป็นนักท่องเที่ยว กัมพูชาเป็นสถานที่เลวร้ายที่สุดที่เราเคยไปมา ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไต้หวันค่ะ พวกคุณมาเที่ยวกัมพูชาได้อย่างไร ฉันเป็นคนไต้หวันอาศัยอยู่ในไทยมา 20 ปีแล้ว ฉันยังไม่กล้าไปกัมพูชาเลย เพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในกัมพูชา ที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการหลอกลวงทั่วไป มีนักท่องเที่ยวถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่มียาเสพติดอยู่ทั่วไป ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันมีวันหยุดที่ยอดเยี่ยมในเสียมราฐก่อนโควิดระบาด ฉันใช้เงินในการเดินทางค่อนข้างแพง นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปเสียมราฐ จองรถตุ๊กๆนั่งเที่ยวก่อนเดินทางไปถึงกัมพูชา ทุกอย่างราบรื่น ฉันเตรียมขนม อุปกรณ์เครื่องเขียน สมุดวาดภาพสำหรับเด็กที่พยายามขายของที่ระลึกให้นักท่องเที่ยว ฉันคิดว่าโรคระบาดอาจเปลี่ยนแปลงผู้คนและเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างที่กัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ในเมืองไทยคุณไปที่ไหนทั่วไทย เมื่อคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือถูกคุกคาม คุณเดินเข้าไปหาคนไทย และพูดว่าช่วยด้วย คุณจะได้รับความช่วยเหลืออย่างแน่นอน ฉันรับรองได้ เบนและรีแอนได้มาตอบคอมเมนต์นี้ค่ะว่า ไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยในประเทศไทยเลย ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชาค่ะ ขออภัยสำหรับประสบการณ์ที่ไม่ดีของคุณในกัมพูชา ฉันเป็นคนกัมพูชา ก็โดนคนกัมพูชาหลอกเป็นบางครั้ง ฉันต้องเอาตัวให้รอด โดยเฉพาะการนั่งรถตุกๆ และรถแท็กซี่ สอบถามราคาก่อนและต่อรองราคาดีๆ รวมทั้งการซื้อสินค้าที่แผงขายในท้องถิ่น นั่นเป็นเพียงสิ่งหนึ่งในกัมพูชา หวังว่าคุณจะเข้าใจว่าที่นี่ยังคงเป็นประเทศกำลังพัฒนาและยังยากจนอยู่ ผู้คนพยายามหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว บางครั้งฉันก็ถูกเรียกเก็บเงินเกินหลายดอลลาร์ รู้สึกว่าตัวเองโง่มาก แต่มาคิดอีกครั้งว่าพวกเขายากจน ฉันได้ยื่นเงินนั้นออกไปช่วยเหลือคนจน ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ในกัมพูชาจะขายสินค้าต่างกัน ระหว่างคนซื้อชาวกัมพูชากับคนซื้อชาวต่างชาติ คนเขมรเท่านั้นที่ซื้อของราคาถูกทุกอย่าง ต่างกับชาวต่างชาติที่ซื้อของบางอย่างในกัมพูชา ราคาเพิ่มเป็น2เท่าของราคาท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันเป็นชาวกัมพูชาที่อาศัยในสหรัฐอเมริกา ไม่เคยไปกัมพูชาเลย การเรียนหนังสือและครอบครัวสำคัญกว่า นอกจากนี้พ่อแม่ของฉันยังไม่อนุญาตให้ฉันไปเที่ยวกัมพูชา หากไม่มีพวกเขาไปด้วย พ่อแม่เป็นห่วงว่าอาจเป็นอันตราย คนหลอกลวงมีเป้าหมายเป็นคนต่างชาติ และพวกเขาอาจจะรู้ว่าเป็นคนกัมพูชามาจากอเมริกา ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ประเทศไทยก็มีการหลอกลวงเช่นเดียวกัน แต่ไม่มีอะไรเทียบได้กับสิ่งที่คุณพบในกัมพูชา มันก้าวไปสู่อีกระดับของการหลอกลวง ซึ่งดูค่อนข้างน่ากลัว ทำไมพวกเขาถึงทำลายโอกาสในการทำเงินในอนาคต ระยะยาว ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ทุกที่ที่มีการหลอกลวงพบได้บ่อยๆในกัมพูชา ยากที่จะหลีกหนีจากสิ่งนี้ ทำให้คนไม่อยากไปเที่ยวกัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชาค่ะ ก่อนอื่นขอบคุณมากที่คุณมาเยือนประเทศของฉัน ฉันเป็นชาวกัมพูชา ฉันขอโทษจริงๆสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีในทุกประเทศ ปิดท้ายด้วยความเห็นชาวต่างชาติค่ะ นักท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดที่เดินทางออกจากประเทศไทยไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคย่านนี้ มักจะกลับมายังประเทศไทยในเวลาไม่นาน ท่านผู้ชมคะ ฟังต่างชาติพูดถึงกัมพูชาแล้ว ย้อนกลับมาถึงเมืองไทยของเรา เราอยากให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสนุกมีความสุขในการเที่ยวเมืองไทย ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไร เชิญได้ในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสาระสารู้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่มีประเด็นน่าสนใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ